ขึ้นอาจจะมีการจัดวางนะครับ แต่เบิร์อันนี้ไม่ได้เซต ก็สมมติ ว่ามันมี หลายๆกระถางนะครับ เราก็ สามารถ เซตเป็นมุม สวยๆในบ้านได้ แต่เพียงแต่ว่า แล้วแต่เราจะเติมอะไรลงไปอะครับนะครับไม่จำเป็นว่าจะจบอยู่ที่กระถางเดียว เอาหลายๆอันมาเป็นมุมมันก็เป็นมุมหนึ่งในสวนนะครับ คือไม้กระถางเนี่ยณชั่วโมงนี้เวลานี้วิทย์ว่าเหมาะ กับ ลูกค้าที่ทำเองได้แล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ถ้ากรณีน้ำท่วมจริงๆมันก็สามารถขยับได้นะครับครับผม
อยากทำสวนใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะแต่ไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะเพราะว่าแดดส่องไม่ถึงนะคะจะเปลี่ยนเป็นสนามหญ้าที่ไม่ต้องดูแลนะคะทุกวันได้หรือเปล่าคะ
แดดส่องไม่ถึงเนี่ยคือถ้าไม่มีแดดเลยก็ไม่แนะนำให้ปลูกหญ้าให้ปรับ วิธีคิดใหม่อาจจะเป็นกรวดอย่างที่วิทย์บอกหรือ อีกตัวหนึ่งก็คือหนวดปลาดุกหนวดปลาดุกนี่ทนร่มได้ดีที่สุดแทนหญ้าได้แต่มีความรู้สึกว่า มันแค่เดินไม่ได้แค่นั้นเองเราไปเหยียบเขาไม่ได้ อันนี้เนี่ย ถ้าอยากได้หญ้าจริงๆเนี่ยแนะนำเป็นหญ้ามาเลซึ่งทนร่มสุดละถ้าหญ้านวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นนี่ตัดปัญหาตัดออกไปได้เลยครับมันอยู่ไม่ได้จริง มันจะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาถ้ามาเลยังพอทนร่มได้นะครับ
ค่ะ และก็ในส่วนของคำถามที่2นะคะในกรณีที่ต้องการปลูกไม้ผลอย่างเช่นมะม่วงนะคะมะปรางขนุนหรือว่ามะนาวค่ะมีวิธีการอย่างไรให้อยู่โดย ไม่ตายน้ำนั่นเอง ถ้าน้ำมา
ยากเลยอะ
อีกปีหน้า
มะม่วง
ค่ะ
มะปรางโอ้โหพวกนี้ ยิ่งทุเรียนยิ่งขนุนนี่ไปเร็วมาก เราต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะปลูก ผลไม้อะไรที่ทนน้ำแต่อย่างที่พี่บอกขนุนมะม่วงมะปรางนี่มันเป็นไม้ที่ โดนจมน้ำแค่ไม่ถึงอาทิตย์นี้คือมันก็ไม่รอดแล้วครับ
เดือนเดียวก็แห้งตายแต่ก็ยังคิดว่าถ้าหากว่าเราใช้วิธีการเซาะอะค่ะแล้วฝังถังปูนตัวเนี้ยลงไปสักชั้นหนึ่งแล้วก็ ซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งแล้วเอาดินลงมันก็ยังยุบไม่อยู่เหรอคะเขาบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าหากว่าน้ำไม่ท่วมไปถึงโคนให้พอมีอากาศบ้าง มันก็ยังพอมีโอกาสจะรอดได้ คือทุกวันนี้ถ้าเกิดเราปลูกไม้ผลไม่ได้นะคะวันข้างหน้าเราก็จะไม่มีอะไรทานเลย
ใช่อันนี้น่าเสียดายเพราะสวนผลไม้จมค่อนข้างเยอะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันแก้ปัญหาค่อนข้างยากครับ
ถ้าบ้านเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ของน้ำท่วมนะคะแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนในรูปแบบการจัดสวนเนี่ยเป็นสวนน้ำนะคะจะช่วยลดความเสียหายลงได้หรือไม่คะ
ก็เป็นไอเดียดีนะเคยคุยกันเล่นๆว่าเอ้ย สงสัยอีกหน่อยต้องเป็นสวน ไม้น้ำแล้วล่ะมันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งแต่ ไม้น้ำเองถ้าน้ำมาเยอะๆจริงๆก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นไม้น้ำสวนบัวสวนอะไรที่เลี้ยงขายก็จมน้ำหายไปค่อนข้างเยอะบัวก็ตายครับจริงๆจริงๆอยากคิดว่าไม้น้ำจะรอดไม้น้ำเองยังเอาตัวไม่รอด เยอะครับพวกไม้น้ำเอง ก็ไม่ได้ว่าจะทนน้ำที่ท่วมเยอะๆได้
ตีนเป็ดน้ำก็ตายค่ะ
อย่างที่วิทย์บอกครับมันขึ้นอยู่กับสภาพต้นไม้ต้นนั้นๆด้วย จะเจาะจงว่าต้นนี้รอดต้นนู้นตายไม่ได้มันขึ้นอยู่กับระบบรากอายุของเขาที่เราปลูกมานานแค่ไหนยิ่งถ้าเป็นไม้ใหม่ๆที่เพิ่งปลูกเนี่ยโอกาสรอดยาก
ค่ะ มาสู่คำถามที่4นะคะ การซื้อซุ้มไม้เหล็กดัดสำเร็จรูปอะค่ะมาใช้แต่งสวนสไตล์อังกฤษจะเข้ากันหรือไม่คะ
โอ้อันนี้ดีเลยครับมันจะช่วยทำให้สวนดู เป็นอังกฤษมากขึ้นแต่ว่าไม้เลื้อยเราก็ต้องดูว่าเราจะใช้อะไรเลื้อย นะครับมันจะมีไม้ดอกหรือไม้ที่กลิ่นหอม มันมีตัวเลือกเยอะไม้เลื้อยมันจะมีให้เลือกเยอะถ้าจะให้ดูเป็นอังกฤษก็กุหลาบเลื้อย กุหลาบเลื้อย
คำถามสุดท้ายนะคะ อยากปลูกไม้ดอกค่ะมีกลิ่นหอมยื เพื่อ ยืนต้นไม้ยืนต้นนะคะไม่ทราบว่าจะพอ เดี๋ยว <laughs> ขออภัยนะคะกระถางที่พอย้ายได้ในเวลาน้ำท่วมในบริเวณที่มีแดดครึ่งวันขอคำแนะนำชนิดของต้นไม้อะค่ะ
มะลิก็กลิ่นหอมนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องไม้ยืนต้นนะครับเป็นพวกมะลิ ก็น่าจะเหมาะกับการเคลื่อนย้ายแล้วก็ด้วยแสงท
บริเวณที่มีแดดี่ครึ่งวัน
มีแดดอันนั้นปลูกไม้ไทยอะครับพวกไม้ดอกไทยจะ
ค่ะ
อย่างเช่น หอมหมื่น หอมหมื่นลี้หอมเจ็ดชั้นพวกเนี้ยยังพอปลูกในกระถางได้แล้วจะหอม นะครับ
แล้วก็ มาเป็นในส่วนของคำถามออนไลน์กันบ้างนะคะมีคำถามส่งมานะคะต้องการคำแนะนำในการจัดสวนด้วยตัวเองว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยต้องเตรียมการอย่างไรบ้าง
คือถ้าจะจัดสวนด้วยตัวเองเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบสไตล์ไหนต้องกำหนดสไตล์ก่อน แล้วอาจจะศึกษานิดนึงอาจจะด้วยตำราหรือจากหนังสือจาก จากหลายๆอย่างนะครับก็คือต้องศึกษานิดนึงแล้วก็ต้องดู สภาพของ โครงสร้างของบ้านโครงสร้างของสวนว่า คือสวนเนี่ยจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนี่ยขึ้นอยู่กับ ตัวบ้านตัวอาคารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนอาจจะเอาตัวอาคารเป็นตัว ต่อยอด หลายครั้งที่วิทย์ดีไซน์สวนเนี่ยก็เกิดจากตัวอาคารเป็นหลักวัสดุเรื่องของรูปแบบของอาคารแล้วนำต่อเอามาต่อยอดในการดีไซน์เรื่องของสวน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองต้องชัดเจนก่อน ว่าชอบสวนแนวไหนแล้วก็ ศึกษาเรื่องต้นไม้สำคัญเรื่องต้นไม้ ถ้าจัดสวนไปแล้วเนี่ย คือจัดยังไงก็ได้ให้สวนมันมีสีสันหรือให้มันสวยเราจะปลูกยังไงก็ได้แต่ถามว่าถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่รู้เรื่องต้นไม้เนี่ย สวนมันต้นไม้บางอย่างมันอาจจะอยู่ไม่ได้ในตำแหน่งที่เราลงที่เราปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องศึกษาเรื่องต้นไม้สำคัญสุด ในเรื่องของการจัดสวนด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าใช้ผู้ชำนาญงานนักจัดสวนเนี่ยเขาจะรู้ ว่าต้นไหนควรจะวางตำแหน่งอะไรยังไงนะครับ